Use that term now, but she's the only one. Five. If you cop, left don't let.
จะนอน จะนอนตีสอง หนูจะอ้างอะไรพี่หนึ่ง <laughs> น้องวีฟ เดี๋ยวแม่ ขอบคุณครับลูก ลูกปิดเสียงให้ พี่หนึ่ง น้องยง พี่แอร์ พี่สาว น้องวีฟ ตาเอทุกคน พี่สาวบอกตาเอทุกคน <laughs> สิบนาทีนะ นี่นี่นี่หนูตัดดอกไม้ออกมา แม่บุญ อันนี้ของแม่บุญ กุหลาบแดง กุหลาบแดงของแม่บุญ สีชมพูน้องวีฟ สีชมพูน้องวีฟ วันนี้ไม่มีสีม่วงของพี่สาวนะ เดี๋ยววันอื่นหนูจะเอาสีม่วงมาให้พี่สาว ดอกรักจำปี นี่ดอกมะลิ ดอกใหญ่มาก หอมมาก น้องโยงขอบคุณค่ะ พี่แอร์ พี่แอร์จะกินดอกไหน พี่แอร์จะกินดอกไหน พี่แอร์กินนี่ดีกว่า แอร์กินนี่ดีกว่า มีฝรั่ง แล้วเดี๋ยวตำน้ำจิ้มเมื่อกี้ ตำพริกเม็ดเดียว ใส่เกลือกับน้ำตาล พี่สาวสวัสดีทุกท่านรอบบ้านนะคะ รอบดึก รอบดึก แม่หนูทำอะไรแม่บุญ หนูหัดไอ้นี่ หนูห่อไอ้นี่ ห่อเหรียญ หนูหัด หนูหัด หนูเปิด YouTube แล้วหนูก็หัด แต่หนูหาไอ้นี่ไม่ได้ หา ยังหาริบบิ้น สีที่ต้องการไม่ได้ มันมีแค่สีเดียวหนูก็เลยเอามาก่อน เอามาลองลองหัดทำ สวยไหมแม่ หนูหัดเองนะเนี่ย พี่หนึ่งสวยไหม น้องมิกยังบอกว่าหนูทำสวยเลย นี่ หนูหัดพับเอง <laughs> น้องยงบอกสวยเก่งสวย แม่จ๋าหัดทำ แต่ว่า ทำแค่ลายง่ายๆ <laughs> พี่หนึ่ง อ่ะอีกแล้วพี่หนึ่ง ตาดีจกตาเลย <laughs> กินฝรั่ง <laughs> กินของนอก แม่บอกว่าสวยมากจ้า เก่งมากจ้า แม่ต้องชมตลอดอยู่แล้วแหละ หนูรู้ ทำขี้เหร่ <laughs> แม่ก็จะขำ ทำขี้เหร่แม่ก็ต้องขำหนู <laughs> พี่สาวจกตาพี่หนึ่งสิ พี่แอร์บอกดอกไม้งาม พี่แอร์จะกินดอกไหน พี่แอร์จะกินดอกมะลิ กินดอกมะลิหรือจะกินดอก อันนี้กินไม่ได้นะเนี่ย อันเนี้ย อันนี้เจ้าของแรงกินไม่ได้นะเนี่ย ของแม่บุญนะสีแดงเนี่ย มีดอกเดียวด้วยตอนเนี้ย สีแดงมีดอกเดียวด้วย แต่ว่ามีสีม่วง สีม่วงอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวหนูจะลอง <laughs> ชุบแป้งทอดอีกแล้วพี่แอร์ หนูจะลองเปิดฟองนะ ใน iPad มันเคยมีฟอง อ้าว มันมีด้วยน้องยง น้องยงดู ของแม่มีฟอง มีฟองด้วย อันนี้มัน อ่า ในนี้มันไม่เคยหมดน้องวิทย์ มันเป็น iPad iPad ของแม่นะมีตลอด แต่ว่ามัน มันตั้งลำบากอะ เวลาตั้งเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนมือถือ มือถือมันตั้งง่าย ปรับง่ายกว่าไง อันนี้มัน มัน มันหนัก อีกอ้างคำหนึ่ง อ้างคำเดียวพอ ดึกแล้วไม่ทรมานเพื่อน อ้างคำเดียว <laughs> หนูอ้างคำเดียวของวิปอ๋อวิปจองหมดเลย <laughs> วิปจองหมดเลย เอาคืนใช่ไหม แม่ไปบ้านวิปแม่ก็กินหมดถาด ของวิปเยอะมาก ทั้งดอกไม้สีขาวสีเหลืองดอกกุหลาบโอ้โหจัดช่อดอกไม้ไม่อยากไปเลย จัดช่อดอกไม้ไม่อยากไปเลยอะ ยั่วรอบดึกยั่วคำเดียวน้องโปะมัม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 กู๊ดบอยอุ้ย แม่จ๋าอ่านไม่ออกนะ <laughs> ชื่อแม่จ๋าอ่านไม่ออกนะคะ ฝรั่งบอกแซบดอกไม้แซ่บกว่า <laughs> นโปะมัมมัม มัมมัมกู๊ดบอย วิปจองหมดเลย เดี๋ยวแม่จะลงแล้วแม่ขึ้นสิบนาทีนี่แหละ อีกสามนาทีอีกสองนาทีแม่จะลงแล้ว แม่อ้างแค่นี้แหละ ยั่วๆรอบดึก <laughs> ของวิปอลังการมากอะ องุ่นก็เป็นโลอะ เขาหัวเราะฮ่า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 แล้วก็ให้หัวใจ หนูขึ้นแค่นี้แหละพี่แอร์ ขึ้นให้พี่แอร์คิดถึง วิปชอบดอกไม้ อ๋อวิปชอบดอกไม้ค่ะหมายถึงว่าน้องวิปเป็นคนที่ชอบดอกไม้ เหมือนแม่เลยแม่จ๋าก็ชอบดอกไม้ น้องวิป bye bye good night เดี๋ยวแม่จะจะไล่วิปไปนอนแล้วเดี๋ยวแม่จะให้ดูอะไร พี่หนึ่ง พี่หนึ่งดูเจ้านายเหรอ ดูเจ้านายเหรอ <laughs> เจ้านายหนูหลับแล้ว หลับแล้ว หลับเจ้านายนอนเตียงบอกว่าหนูเป็นคนรับใช้หนูนอนพื้นเจ้านายนอนเตียง น้องวิทย์แม่ลงแล้วแม่ขึ้นสิบนาทีพอ น้องชายมาละ ใช่เขาหลับว่าวันนี้มันฝนตกปล่อยๆแล้วก็มันแบบฟ้าร้องทั้งวันโกโก้เขาจะกลัวฟ้าร้อง มุดนั่นมุดนี่พ่ออยู่ในห้องพี่หนึ่งพ่ออยู่ในห้องนี้ นี่พ่ออยู่ในห้องนี้ คนละห้องนะอีกห้องอีกห้องหนึ่งนู้นห้องนู้นลูกชาย ลูกชายต้องกั้นไว้เดี๋ยวโกโก้แอบแอบเข้าไปนอนในห้องนอนพี่ พี่เฉลิม โจ ขึ้นไวลงไว <laughs> มาไวเค็มไวไง มาไวเค็มไว พอแล้วคุยนิดนึงคุยกับเพื่อนนิดนึงอยากโม้ รอแม่ปีปกติ นอนแล้วอ๋อ พี่แอร์รอหนูห้าทุ่มใช่ไหมถ้าหนูหลอยขึ้นนะหนูจะหลอยขึ้นสิบเอ็ดโมงกับห้าทุ่ม สองเวลาเนี้ยถ้าหนูหลอยขึ้นหนูจะหลอยประมาณเนี้ยพี่แอร์ไปนอนเลยพี่แอร์ good night bye bye ไปนอนเลย พี่เฉลิม good night ขอบคุณครับ good night หลับฝันดีแม่บุญจ๋า good night หลับฝันดี พี่หนึ่งน้องโจด้วย น้องวิบด้วยพี่สาวาด้วย good night หลับฝันดีทุกคน bye bye โจ bye bye เลย อยู่นานเนี่ยบ่นโจ ขอบคุณครับ บ่ลงบ่ลงบ่นอน <laughs> good night พี่แอร์ good night bye bye พี่เฉลิมขอบคุณนะคะแม่บุญจ๋าขอบคุณค่ะ แม่ก็หัวเราะลูกปีบ้า แม่ก็จะหัวเราะลูกปีบ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไอ้นี่ก่อน หนูขออ้างพี่เฉลิมคำหนึ่ง อ้างน้องโจด้วยเมื่อกี้พี่เฉลิมกับน้องโจยังไม่เห็นหนูอ้าง เดี๋ยวตักพริกอ้าง <laughs> bye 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 ทุกคน good night ทุกคน หนูลงไลฟ์แล้วแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แอร์ครับ ขอบคุณพี่แอร์ ขอบคุณแม่บุญ ขอบคุณพี่เฉลิม ขอบคุณพี่หนึ่ง ขอบคุณพี่สาวา ขอบคุณน้องวิทย์ ขอบคุณน้องโจ โอเค ขอบคุณน้องยง น้องยงแฮปปี้แชร์ สาวเมืองแกลงของเรา Good night ค่ะ ขอบคุณนะคะ